เรามาดูกันสิครับว่า เราจะ ทำ TOR ใน ลักษณะไหน เพราะฉะนั้นแต่ละ TOR ก็คือสามารถที่จะกำหนด หัวข้อรายละเอียดเงื่อนไขที่แตกต่างกันครับ เช่น เป็นการเขียนขอบเขตงานหรือ TOR วงเล็บคือเป็นการจ้างเหมาทั่วไป จ้างเหมาทั่วไปนี้ก็อาจจะไม่ต้องมี คุณลักษณะอะไรที่มากนักเพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่า ผู้รับจ้างที่เป็นจ้างเหมาทั่วไปเข้ามาทำงานนั้นก็อาจจะไม่ได้มีคุณสมบัติอะไรที่สูงมากนัก นะครับ งั้นขอบเขตงานของ TOR ก็ควรจะมีการกำหนดให้ชัดระยะเวลานะครับแล้วก็คุณสมบัติอย่างน้อยระดับหนึ่งแล้วก็มาดูกันครับว่ารายไหนเข้าสู่งบประมาณได้ เห็นขอบเขตงานของการจัดซื้อทั่วไปคือสินค้านั้นเป็นสินค้า standard เป็นสินค้าที่มีในท้องตลาด แน่นอนครับเราสามารถสืบได้ครับโดยการตรวจสอบว่า ผู้รับเหมาทั่วไปให้ราคามาเท่าไหร่หรือสินค้านี้ในท้องตลาดเท่าไหร่เราหาในอินเทอร์เน็ตได้ครับเราหาในเว็บไซต์หรือมีการโทรสอบถามผู้ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายว่าราคากลางของเขาเท่าไหร่ครับยังไม่ได้เป็นราคาแข่งขันครับ เพื่ออะไรฮะเพื่อมาตั้งเป็นงบประมาณ และก็สามารถที่จะเขียนขอบเขต ของ TOR ได้ครับแต่หากเป็นการจ้างที่ปรึกษา ที่ ขนาดใหญ่นะครับโครงการมีความต่อเนื่อง นะครับงั้น จ้างที่ปรึกษาก็เดี๋ยวจะมี TOR สำหรับจ้างการควบคุมงานนะครับงั้น การส่งมอบสินค้าอาจจะต้องมี TOR จ้างที่ปรึกษาเพื่อกำหนดสเปค หรือจ้างที่ปรึกษาเพื่อมาดำเนินการตรวจสอบ หรือมาคอยดูแลให้การส่งมอบโครงการนั้นผ่านไปด้วยดี จะเห็นภาพว่าขอบเขตงานหรือ TOR นั้นมีความหลากหลายมากครับ บางครั้งบางโครงการนั้นต้องจ้างอีกบริษัทหนึ่งครับมาควบคุมงาน เพื่ออะไรครับเพราะผู้ปฏิบัติงานก็คือบริษัทที่ได้งานนั้น อาจจะ ไม่ได้มีประสิทธิภาพมากนักแต่พอมีผู้ควบคุมงานก็เท่ากับ เราในฐานะผู้ว่าจ้างไม่จำเป็นต้องไปดำเนินการด้วยตัวเองแต่แน่นอนครับเราต้องมีงบประมาณ ตรงจุดนี้จะดีตรงจุดที่ว่าหากเราไปดำเนินการด้วยตัวเองเราอาจจะไม่ได้มีความเชี่ยวชาญนั้นครับ แต่ผู้ควบคุมงานอาจจะมีความเชี่ยวชาญหรืออาจจะผ่านประสบการณ์ในการควบคุมงานให้ได้ทันตามกำหนดให้คุณสมบัติครบถ้วนนะครับและก็ดำเนินการด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม งั้น การที่เรากำลังเขียนขอบเขตงานหรือ TOR เราก็ควรจะต้องกำหนดประเภทหรือแบบให้ชัดเจนว่าเรากำลังเขียน TOR เพื่อจุดประสงค์อะไร และลักษณะของ TOR นั้น มีลักษณะไหนบ้างครับ ยังมีมากกว่านี้อีกก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับเราเรียกครับ แต่น้อยก็จะอยู่ในกลุ่มเหล่านี้แหละครับ คือจ้างทั่วไปนะครับ จะจ้างเหมา จ้างรายวัน จ้างรายเดือน จ้างปี หรืออะไรก็แล้วแต่ จัดซื้อทั่วไปนะครับ จะเป็นเรื่องของจัดซื้อสินค้าที่มีมาตรฐานหรือสินค้าพิเศษก็แล้วแต่ครับ เป็นการจัดซื้อจัดจ้าง จ้างที่ปรึกษาอันนี้จะพิเศษออกไปครับ งั้นจัดซื้อจัดจ้างก็จะเป็นการจะยากจะง่ายอันนั้นไปรายละเอียด แต่จัดซื้อที่ปรึกษาก็คือเป็นจัดจ้างที่ปรึกษาก็จะเป็นอีกลักษณะงานหนึ่ง TOR ก็จะเขียนออกไปครับ ที่คุณสมบัติของที่ปรึกษาจะต้องโอ้โหผ่านประสบการณ์อะไรค่อนข้างเยอะครับ และบางครั้งก็อาจจะต้องมีคนกลางมาคอยอยู่ระหว่างที่ปรึกษาที่ออกแบบคนทำงานนะครับกับผู้ควบคุมงาน ดังนั้นจะเห็นภาพว่าการที่เราใช้ขอบเขตงาน และได้ตามจุดประสงค์ ตามข้อกำหนด ดังนั้นการเขียนก็จึงจะต้องให้สอดคล้องกับแบบต่างๆของ TOR ครับ